บรรยากาศก่อนประชุมนะครับ ประชุมใหญ่
อลิส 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 ว่า มันว่าแยกพัดลมผมไปใส่จากวัก ไป มันมีสลัดให้คนเนี่ย
เอ้าสลาดตัวเนาะอ้าย อืมถึงแงกแงกกับเพื่อน
เออมันหัวจักแยกกับเพื่อนนี่สลัด
อืม
แต่พี่บาแดดถึกแดดออกมันก็ยังของห่มเนาะพอเนาะ
แม่น
วันนี้ถือว่าสลัด ทำเห็นก็พี่บาพุ่นล่ะไป
ต้องฮักแพงนะครับ
เอาผู้จัดการมาเดียวนำก่อนเลย เปิดประชุมผู้จัดการมาเดียวนะเปิดประชุมก่อนหมู่เลยสิ
วัดศรีวดลอยู่ไหนวัดศรีวดลน่ะ
เนี่ย
ไหนวัดศรีวดล ไม่ค่อยเข้าประชุมกับเพื่อนเลยนะวัดศรีวดลน่ะ
อ่างได้เหมือนอ่าง
ยูทูบเบอร์ เงาะ ได้จักแสนเดือนนี้ยูทูบเบอร์
สาหัส
ทีละใช้บ่ได้จั่งว่าผู้ใหญ่เขาบ่ป้อนหยังให้ พอเลาใช้มึงก็แทนที่สิไป ย้านเขาว่าหยัง
มานั่งทางพี่หมอลำเนี่ย แก้ม
หมอลำนั่งทางพี่
แก้มแก้มลาลาหนูเอาพี่ลูก
<laughs> อิหยังเกาะ
อีหลาแก้ม อีหลาแก้ม มานั่งพี่นั่งนั่งหนูแก้ม
<laughs> มาหน่อย มาน้อย
มานี่
มานี่
เขาก็จะแต่งหน้า
มานะมามา
ครูไก่อยู่ไหน เช็คศิลปิน ให้ผมด้วยแล้วส่งชื่อให้ผม ไม่เป็นไร น้าน้อย หลังจากนั้น หมอลำทุกคน คนไหนไม่เห็นหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ
กีฬามาแล้วบ่
ก็นอนนะ
เอาวันนี้มา วันแล้ว
อ้าว เปิดประชุมครับ